สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับ เดี๋ยวเราจะตามไปดูอาจารย์นอตตี้เจิมรถให้กับลูกศิษย์นะครับ เห็นว่าได้รถฟรี ได้จากการซื้อเลขจากอาจารย์นอตตี้นะครับ
แยกนนไทยแยกนนไทยครับ ผมก็คนสีคิ้วเมียผมได้เฮ้ยผมได้เมียคนนนสูง เอามีเมียแล้วนี่ โอ้ยังไม่ใช่
อาจารย์นอตตี้ไปเจิมรถให้กับนะครับ โอ้มีติดสติกเกอร์ด้วยนะครับ นะเราตามไปดู
ใครไหนบ้างเดี๋ยวไทยให้นะอ่ะกุ้งกุ้งมาเดี๋ยวไทยให้
นี่คือเจ้าของรถใช่ไหมครับ ที่จะให้อาจารย์เจิมให้
ใช่ค่ะ ตั้งใจขับมาขับมาจากบ้านเมื่อคืนนี่ เที่ยงแล้วเนาะเราไม่มาไม่รู้จักเด้
ถูกงวดเก้าหนึ่งอ่ะ
อืม
ใช่ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดกับเก้าหนึ่งอ่ะ
อ๋อ ครับ
เรามาบ่ฮอดมันข้ามก่อนก็เลยนอนขอนแก่น
อืม
อืม
โอ้ครับ เหมือนได้รถฟรีเลยใช่ไหม
อืม
ครับ จากการถูกลอตเตอรี่ถูกเลข ตัวเลขจากอาจารย์นอตตี้นะครับ โอเค
ไปแล้วยังเหมือนแรงงั้นบอแสกเลยเนาะ
ไปตามน้องเข้าไป นะครับ เจ้าของรถไหนรถอยู่ไหนครับ ดูครับ นี่ครับรถจอดอยู่ที่ลานจอดรถนะครับ
สามตัวตอนนั้นรู้สึกว่าอาจารย์แกจะให้เก้า เก้าหนึ่งหรือเก้าเจ็ดเนี่ย
ครับ
แล้วเราคิดว่าหนึ่งกับเจ็ดน่ะ มันตัวเดียวกัน
อืม
ทั้งบนทั้งล่างเลยเหรอคะ ถูกตรงๆแล้วก็ถูกหมดเลยนะ
ถึก โอ้
สามตัวก็ถูก ใช่ค่ะ
ถูกตรงๆเลยนะครับ
มันก็เลยได้คันนี้มา
เลยได้คันนี้มา สีดำนี่เหรอครับ คันไหนครับ
คันที่สาม
อ๋อ คันที่สาม
แล้วก็เราก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้ในกระเป๋า แล้วเข้าไปไหว้ แล้วเราก็ปักธูปมันก็ได้อีกเจ็ดสองเจ็ดมันก็ตรงไง
โอ้ตรงนี้เออ จุดธูปก็ได้ตรง
ใช่
สองเจ็ดสอง
และชี้ไหมชี้ไหมนะครับ
เออ
เจ็ดสองเจ็ด เฮ้ยเวียน อ่าเลขทูบป่ะ เลขทูบ
เลขธูปเจ็ดสอง
ใช่เลขทูบเจ็ดสองเจ็ดแล้วก็มาตรงกับ
โอ้เจ็ด
นี้สองเจ็ดสอง
มาตรงกับทะเบียนรถ ครับ
แล้วลอตเตอรี่ก็
นี่คือลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ที่ซื้อมาก็รู้สึก อย่างเงี้ย
นี่ไง
นี่
สอง
สามสองเจ็ด
แล้วก็เลขธูปมันก็ตรง
เลขทูบตรงเป๊ะเลย
เลขธูปก็ตรง
ค่ะ รถคันนี้นะคะคุณพี่ต้องได้โชคได้ลาภเนาะตั้งแต่ตามอาจารย์ก็ได้รถ
ได้ ได้รถ
ฟรีคันหนึ่งเลย
ฟรีหนึ่งคัน
ฮะ
ได้ฟรี
นี่
โอ้สี่คูณสี่เลยเนี่ย
นี่
สี่คูณสี่เอามาจากที่แรกเนาะสี่สี่เนาะสี่สิบสอง สี่หก สี่สี่สิบสอง ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นสี่สี่สิบหกครับ
มายังอาจารย์ อาจารย์ไม่รู้รถเราอยู่ไหนเก๋ไปรับแกไป
ถ่ายรูปครับถ่ายรูป
อาจารย์ถ่ายรูปอยู่
อาจารย์ถ่ายรูป
เย้ว่าไอชี
นี่ครับ
งอรอไปว่าเงินล้านนะ
โอ้
โอ้เงินล้านเงินล้าน
งอรอเงินล้านอืม
ได้รถคันนี้มาเพราะงวด
รอรอเงินล้าน เท่าไหร่ครับรถคันนี้เท่าไหร่
มันมันไม่ใช่มือหนึ่งหรอก
อืม
มันก็สามแสนกว่า
สดสดเลย
ซื้อสดเลย
ซื้อสดเลย
อืม
สามแสน
โอ้ภาษาโคราชชัดเจ๋วเลยเนาะ
ถูกแล้วก็ซื้อสดเลยใช่ไหมครับ
ซื้อสดเลยแล้วก็บิน้มาส่งเงินมาให้ทางนั้นให้เขาซื้อรถไว้รอ
โอ อ๋อ ปกติอยู่ต่างประเทศใช่ไหมครับ
อืม
สหรัฐ
โอ้อยู่สหรัฐอเมริกา
อ๋ออยู่ต่างประเทศอยู่สหรัฐนะคะ เก๋เปิดทางนู่นดูเปิดประตูทางนู่นดู
ตอนที่ถูกนี่ก็อยู่ต่างประเทศอยู่ใช่ไหมครับอ๋อ
อยู่ต่างประเทศ น้องบอกให้ติดตาม
อ๋อน้องบอกให้ติดตามอาจารย์
แล้วเราไม่มีอะไรทำเราก็ติดตามแกมาเรื่อย
ครับ
แล้วก็ถูก
หาหมองว่างน้ำก่อน ไปว่างไว้ก่อน
จานเอาหลอดมาซื้อไปหายหลอดหลอด
อาจารย์นัตตี้มาแล้วนะครับ
ปึ๊บก้าวแรก
อืม
ก้าวซ้ายก่อนนี่
เจ้าซ้ายก่อน
ก้าวซ้าย
อ่าเรียกถูกป่ะครับ
เอาเสื้อผมไหมครับพี่เฮ้ยจัดเอาเสื้อผมไหมครับเอา
อันนี้ติดสติกเกอร์
เป็นยัง โอ้โบแมนเจ้าใครอยู่นะ
แมน
โอ้ยทำไมขาผมไม่เลี้ยวตามผม
โอ้โห
เดี๋ยวเราจะเจิมรถให้ลูกศิษย์อันนี้ อันนี้เป็นรถ
เดี๋ยวอาจารย์
เป็นรถที่เขามาจากอเมริกานะครับ มาจากอเมริกาบอกว่างวดเก้าหนึ่งเนี่ย
เอาข้ามมาเลย
ได้รถฟรี
ในรถปีสามแสนกว่านั่น
ได้รถฟรี ครับ แล้วก็นี่ได้ออกคันนี้มา แล้วก็พอกลับมาเมืองไทยก็
เงินสด
ตั้งใจขับรถมามาหาครับเออนะครับ ก็เลยจะ
กดลุก
มาเจิม รถให้อื่นนะครับเนาะ
พี่โชคดีจริงๆเลยเขาได้รถฟรี
ครับได้รถฟรีงวดเก้าหนึ่งนะครับเนาะ
ได้รถฟรีเลย ซื้อสดๆนะครับ สามแสนกว่า
ได้ครับได้ได้
ได้แค่นั้นรถนะจ๊ะ ได้ที่ด้วย
โอ้ได้ที่ด้วย
ได้ที่ด้วย
ได้ที่ด้วย
เป็นพิธีกรรมของอาจารย์นอตตี้จะมีสติ๊กเกอร์มาติด
ได้ที่ด้วย
ได้รถฟรีได้ที่ด้วย
เขื่อนลำแซะ คอนบุรีบ่
อาจารย์นอตตี้ให้ด้วย
คอนบุรี มาถามผมได้ครับ คนโคราชด้วยกันโคราชคนโคราช
ไปที่มายังไงคะถึงได้รถ ก็ตามแกนี่เด้ก็ศูนย์ดามศูนย์เก้าหนึ่งก็เก้าเจ็ดนั่นเด้
อาจารย์
ครับ
ค่ะ แต่ได้คันนี้มาตั้งใจครับ
ก็เลยได้ แล้วกลับกลับอเมริกามือใดครับ
รอแฟนบินกลับมาวันที่สิบแปดจะถึงเนี่ยค่ะเดี๋ยวแกพามานี่อีก
อ๋อแล้วก็จะกลับ อยู่นู่นหนาวเนาะ
หนาวมากโนนี่หนาวมาก
อืม
วันนั้นได้เท่าไหร่คะที่ถูก
ตอนเฮาอยู่ หนาวอยู่เนาะที่เราไป
เยอะอยู่ เยอะ
อเมริกาลสินธุ์
เข้าไปเขาเขา
ก็ได้รถแต่ไม่ เป็น
ไม่กล้าบางนา
ข้างหน้าอยู่แล้วเป็นล้านอ่ะ
อเมริกา อเมริกาลสินธุ์
ค่ะบางนา ล้านล้านกว่าใช่ไหมคะ
แอลเอ
เอล เอ
โอ้ได้เป็นล้านเลยนะครับ
ประมาณนั้นแต่ว่าเราไม่ได้ออกสื่อไม่อยาก
เชิญครับเข้ามา
อืม
อะไรเลย
ครับ
เดี๋ยวเราจะเติมรถ
เจิมรถ
ยังไงนะคนถูกหวยใช่ไหมรถคันนี้
อาจารย์มอบติดสติ๊กเกอร์แล้วก็
ได้ทั้งที่ได้ทั้งรถ
งวดเก้าหนึ่ง
ได้ทั้งที่แล้วก็ได้ทั้งรถนะคะ
ครับผมเก้าหนึ่ง
เก้าเจ็ดกับเก้าหนึ่ง
เก้าเจ็ดกับเก้าหนึ่ง
นักมักสูง
บ้านอยู่ที่ไหน
โคราช คือ ตั้งใจมาเลย
ตั้งใจมาให้อาจารย์เจิมให้เลย
มาจากต่างประเทศใช่ไหม
มาตอนนั้นคนนั่งอยู่สี่คนมั้ง
โอ้
ผมไม่ได้เศร้าๆหรอครับ
มาแต่เสาเพิ่นกระถาแต่เสา
ติดตาม
ถ้าเป็นเราก็
ตกว่าเนี่ยเนี่ย
ขนาดถูกไม่เยอะก็ เอฟ ซี ก็ยังรอนะคะ
เนี่ยซอยในเด้อบัดนี้
เอาเส้นเป็นรักอาจารย์เห็นเส้นเห็นเส้นไหมครับเห็นเส้น
เส้นล่างอาจารย์
นี่บอก
นั่นละใช่สวย
กับมืออาจารย์น็อตเลยเด้อพี่น้องค่ะ ปกติเราติดเองนะคะ
ผู้ใดอยากเจิมผมว่าเจิมได้อยุทธสำนักด้วยครับเด้อ มือจังว่าเป็นลอยขั้นกว่านี้
แล้วก็ฟันเลย เต็มที่เลย บอกเลยว่าได้ไปเท่าไหร่ทั้งหมด
ได้เยอะ
ต้องใส่น้ำก่อนนะจ๊ะ
ไม่ต้องใส่ติดเลยแต่ว่ารูปไล่ลมเลยนะ
ต้อง
ถ้าใส่น้ำมันจะรีดเรียบเรียบ ถ้าใส่น้ำมันจะรีดเรียบ
ใส่น้ำกับใส่ นั่นเหรอ
มันจะไม่เกาะก่อนไงถ้าใส่น้ำมันจะไม่เกาะ
ใส่ฟองน้ำมันถึงจะนั่น
ลูก
ต่อไปว่าจะทำอย่างเงี้ย ติดทุกคันใครอยากติดแต่ว่าให้ทีมงานเราติดด้วยกันแล้วผมค่อยเดินเป่าเอา
อืม
อาจารย์ลูก
เพราะว่าถ้าถ้าเราทำแบบนี้ก็จะคล้ายๆว่าถ้าไม้เลยจะมีสติกเกอร์แล้วก็สติกเกอร์ของผมเนี่ยถ้าผมเจอที่ไหนเนี่ยผมแจกเงินสองร้อย
เออ
วันนั้นผมไปเจอพี่เขาอยู่ร้านลาบก้อยผมก็ลงไปแจกเงิน เขาก็มาไหว้ที่พี่สองคนนั้นน่ะ
ก็ถูกอีกแล้วอาจารย์เนาะ
แม่นถือว่างใดกับมา
แมน
นะครับ นะครับก็คือเนี่ยต่อไปคนหลายคนอยากติดอยู่อยากให้อาจารย์เดินมาติดแต่ถ้าอาจารย์เดินออกมาแล้วอาจารย์ติดคนเดียวไม่ไหวครับหนึ่งร้อนด้วยสองมันหลายคันอาจารย์ติดเป็นทำไมเพราะมันไม่ได้ติดง่ายนะ
แม่ครับ
ถ้าไม่มีน้ำไม่มีซันไลอะไรดีๆนี่ครับแล้วทีเนี้ยก็จะให้ทีมงานเราติดช่วยกัน แล้วก็เดี๋ยวผมค่อยเดินเป่าเอาจะได้ติดทุกคัน เดี๋ยวผมจะทำติดทุกคันเลยเพราะว่าก็ดีนะคนมาเยอะเราติดทุกคันเลยก็ดีนะ
ติดเลย
ครับ
เขามีเนี่ยของรถผมว่า
ครับผม
อยู่ออฟฟิศบ่
มาเจิมมาเจิมรถให้ลูกศิษย์ครับ
เดี๋ยวผมไปเบิ่งให้เด้อ เดี๋ยวผม
ให้เอาได้แดงให้ไหมยุ
เดี๋ยวโดนแดดมันก็นั่นละ สวยงาม
สวย
บัตรรถเจ้าของอาจารย์ก็ติดเดียวว่ะ
ต้องดูเส้น
แต่ว่าอันนี้สติกเกอร์นี้ทน
ต้องดูเส้นหน่อยนะ
ห้าปีก็ไม่หลุดนะครับ
แม่นบ่อาจารย์
แม่นครับ
โอ้สติ๊กเกอร์อย่างดีเนาะค่ะเนาะ
แล้วมันก็เรียบเรียบอะไรนะพี่หรอ
เรียบ
เออเรียบ
สติ๊กเกอร์สวยมาก
ลงชัด
เจ๊ตังมัน
ผมก็ติดแล้วก็ดึงแต่ว่าต้องทิ้งไว้สักวันก่อนก็ดึงอันนั้นออก
ผมผมผมติดแล้วยังไม่ได้เจิมครับอาจารย์
โอ้
แล้วพี่ไปยืมพี่ไปยืมเอาเอาค้อนมาเอาค้อนมา
เหลืออันนึงยังไม่ได้ติดอาจารย์ติดรถเจ๊ตังหน่อย
เฮ้ยเจ๊ตังไหนไหนรถเจ๊ตังคันไหนดิ
ต่อไปก็ติดทุกคันเลยของยูทูบเบอร์
ต่อไปคนมาผมอาจารย์ครับขอบคุณครับเดี๋ยว
รอนี่เงินล้าน
งอรอเงินล้าน
รอรอเงินล้าน
อืม
โคราช
สามสองเจ็ดสองสองเจ็ดสอง
พี่น้อง พี่น้อง
โคราช
พี่น้องอ๋อลูกอีสานโคราช
ตั้งใจมาหา ตั้งใจมาเลย ไม่เคยมาสลิมันกับพาฉันเข่าป่าเขาโดยกว่าฉันที่มาโหดด้วยนี่ เป็นเป็นบุญอันใหญ่หลวง
เป็นบุญ
ขอให้โชคดีนะครับพี่เด้อได้อีกหลายๆล้านเด้อ
ขอบคุณมาก
ครับพี่
ถามเพศไม่ออก ถามเพศออกยัง ถามเพศออกยัง เอาแหล่งมาดิเนี่ย
แกเอามาอยู่ในรถนี้นะเอามะขามเทศให้แกไป
นั่น
นะครับเราขอบคุณพี่เขาได้รถฟรีที่เขามาจากอเมริกาครับจากอเมริกาแล้วก็ถูกหวยงวด เก้าหนึ่ง ได้รถฟรีวันนี้ กลับมาไทยก็เอารถมาเจิมนะครับเนาะใครที่อยากให้ทีมงานติดสติ๊กเกอร์ให้ก็แจ้งเดี๋ยวอาจารย์จะให้ทีมงานเดินออกมามาติด
ปลาทองคำ
แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์มาเป่าช่วยแบบนี้ดีกว่าให้กู้ภัยเดินติดเลยมาร้อยคันแล้วก็ติดร้อยคันฟรีนะครับสติ๊กเกอร์นะครับมาที่สำนัก
แจกฟรี
ครับ
แจกฟรีติดฟรี
ตอนนี้เหลือใบเดียวให้เพื่อนก้อนมาเจ๊ดัง
อ๋อให้เพิ่นก่อน
ผมให้เอาเอาอะไรก็ได้เด้อ
ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ